น้ำหมาเจออะไรป่าวะ น้ำหมาเหรอ ฮะ เออ น้ำหมาเราหาแล้ว
มาจอมันเลย
เออ
อันแก้มคนไหนแก้ม
อ่ะ
นี่ยำเหรอ
เดี๋ยว ลุ้น
เป็นยาปั้นอะไร ซิ่งซิ่งปั้นเกีย
เออ มาหมัน
ไข่ต้ม ไข่ต้มไม่อยู่แล้ว
เอาเตรียมแล้วข้าวคนอีกตกแล้ว มาดูรถเกี่ยวข้าวไอ้พี่นะ ทีนี้ดูรถเกี่ยวข้าว เอาหมาเหยียบหมาหน่อย
มันรู้มันชินแล้ว
เออ มีหนูพุกเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห หนักเลยสิหนักอื้อแล้ว อันนี้หมากำลังตามหาอะไรไม่รู้นะครับผมหมาหมานตัวนี้หมาน เห็นเอกกี้บอกว่าหมาน
มาหมันตัวเนี้ย
เดี๋ยว
ซิ่งมาหมัน
ได้แล้วเหรองู
เออ หาดากครึ่งเนาะ
นี่ เออมันจะเขาไล่ไปเรื่อยๆมันจะหนีไปอยู่ตรงกลางเรื่อยๆเราล้อมสี่มุมเลยทีนี้
ใกล้ๆสุดใกล้ๆสุด
ใช่
เดี๋ยวเราไปจัดกัน
ทีนี้หมามันได้ก่อนเนี่ยมันเลาะเนี่ย
ฮะ
หมามันสำรวจแล้ว
มาสำรวจก่อนก่อน
อืม อย่าไป อย่าไป เดี๋ยวมาคาบอะไรมาอย่างสักอย่างเลย
มันหาเก่งนะตัวนั้นนะ
เออ มามัน เดี๋ยวจะรอดูรอบสุดท้ายเนาะ สองรอบสุดท้ายแหละมันรวมอยู่ตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นงูเป็นหนูเป็นนก เป็นจระเข้เป็น
จระเข้ด้วย
ครบหมดเลยมีหมดเลย โอเคครับรอครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ เป็นเลเติร์ดนะครับผม เหลือประมาณสักหนึ่งอุ้มนะ FC ก็จะหมดแล้วนะครับผม เราจะไปดูข้าวจะเยอะแค่ไหนนะครับผม FC โอ้เอิร์ธ โอ้ FC ข้าวนะครับผม น่าจะได้ครึ่งรถ6 ล้อนะครึ่งรถได้เลยพี่นะ เลยประมาณสักหนึ่งเที่ยวหน่อยรถเกี่ยวนะเลย มาหนึ่งเที่ยวนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็ได้ เอ้ย FC นะกองชิ้นพูนนะครับ FC เดี๋ยวมาดูตอนท้ายอีกครั้งนึงนะครับผม FC นะ ใกล้หมดเลย FC มาลุ้นกันว่าจะมีหนูจะมีอะไรหรือเปล่าอยู่ เกาะกลางสุดท้ายนะครับผม มาลุ้นดูหนูกัน ดูทางน่าจะไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผม ผมก็จะเฝ้ารอตรงช่องร่องนี่แหละนะครับ ลุ้นนะไหน ดูร่องยืนร่องอ่ะ มันยังไม่มันอยู่ไปเกาะมันอยู่ตรงเกาะนี่แหละ ถ้ามีอยู่ตรงนี้แหละ อย่ากระพริบตานะ แม่ยุ่มข้าวปีนี้กับปีก่อนปีนี้ได้เยอะกว่า ปีนี้เยอะกว่าบ่ อ้าวไม่น่าเชื่อ FC ข้าวปีนี้ดูมันก็ไม่เป็นแต่ว่าได้เยอะกว่าปีก่อนนะครับผม อ้าว ว่าไป ตอนนี้ก็จับค้อนคนละตัว อ้าวเตรียมค้อนเตรียมค้อน เฮ้ <coughs> มิสซิลี มาลุ้นกันลุ้นกัน อ๋อนกไอ้นกไอ้ <coughs> เออ ฮะ โอ้ FC นะ ข้าวไม่หล่นนะรถใหม่นะ รถเก่าก็น่ากลัวหน่อย <laughs> อ่า <coughs> ไม่มีอะไรเลย หมดไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่ข้าว เออ ไม่มีไม่มี
ตั๊กแตนก็บ่มีไหน
เออตั๊กแตนก็ไม่มีมีข้าวปีนี้ เออ ไม่น่าเชื่อครับผมปลาก็ไม่มีหนูก็ไม่มี เดี๋ยว ดูข้าวครับผม ดูข้าว พ่อเอกกี้เผยว่านะครับผมได้เยอะกว่าปีก่อนนะครับผมไม่น่าเชื่อนะครับผม ดูต้นข้าวมันก็ว่าจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ FC นะก็เหลืออีก ในรถอีกหนึ่งเที่ยวนะครับผมก็ โอ้นะครับผมนี่ เหลือหนึ่งเที่ยวเทก็จบนะ FC โอเคนะครับผม หนูก็ไม่มีนะครับผม ข้าวได้เยอะกว่าปีก่อนนะครับรอครับสวัสดีครับ เอ๊ะ มา เออตั๊กแตนก็ไม่มีหนูก็ไม่มี มีแต่ข้าว <laughs> โอเคนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับรอครับสวัสดีครับ